หยก เพื่อนมารอเต็มหน้าบ้านแล้วลูก หยก ไปดูสิไปดูสิไปดูสิไป ดูเพื่อนที่น่ะ ดูด้วยน่ะไปดูดิ ดูเพื่อนน่ะเพื่อนมาหน้าบ้านเต็มเลยเห็นไหม ดูสิดูน่ะข้างบนน่ะดูสิ โอ้ดูที่เพื่อนมาหาหยกเต็มเลย เห็นไหม หยกเพื่อนมาหาหยกเต็มเลยลูก ดูตีนกอะไรเนี่ยนกกระจอกนะ นกกระจอกเต็มเลยหน้าบ้านเราเห็นไหม หยกไปดูที่หน้าประตูนี่ เร็ว ดูเพื่อนมาเต็มเลยดู หยกนี่เร็วดูเพื่อนเร็ว มาดูเพื่อนหยกเต็มเลย ดูสิ อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน ดูดิไปดูเพื่อนไปดูเพื่อนดิเร็ว ดูเพื่อนหยกอะเห็นไหมเยอะแยะเลย ไป อุกอุกอยู่นั่นแหละ เออ จื้อ